สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองห้อง KRUSAI ทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องกลางวันกลางคืน ซึ่งหน่วยนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องความแตกต่างของกลางวันกลางคืน ลักษณะของดวงอาทิตย์ ลักษณะของดวงจันทร์ กิจวัตรประจำวันที่เราทำในเวลากลางวันนะคะ แล้วก็สัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือความแตกต่างนะคะ กลางวันกับกลางคืนมีความแตกต่างกันก็คือ ในเวลากลางวันเด็กๆนะคะ จะเห็นพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยจะทำหน้าที่ส่องแสงนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างชัดเจนนะคะ นอกจากนี้นะคะ พระอาทิตย์ยังช่วยให้ผ้าของเราแห้งด้วยค่ะ พระอาทิตย์เนี่ยจะให้ความร้อนนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะซักผ้าในตอนเช้าและเอามาตากแดดนะคะ แสงของพระอาทิตย์เนี่ยก็จะทำให้ผ้าแห้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ กลางคืน กลางคืนแตกต่างจากกลางวันยังไงนะคะ กลางคืนเนี่ยอากาศจะค่อนข้างเย็นนะคะ มีความมืด แต่เราจะไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้วนะคะ เราจะเห็นเป็นดวงจันทร์แทนนั่นเองค่ะ นอกจากดวงจันทร์แล้วนะคะ ในเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมีดวงดาวดวงเล็กๆนะคะ ส่องแสงระยิบระยับด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดวงที่ใหญ่มากเลยนะคะ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเด็กๆจะเห็นได้ว่าแสงของพระอาทิตย์เนี่ยจะร้อนนะคะ แต่ในความร้อนนั้นก็ให้ความสว่างนะคะ ให้เราเนี่ยได้มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ปกติถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิดเนี่ยเด็กๆนะคะ ก็จะมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ในเวลากลางวัน ในเวลาที่พระอาทิตย์เนี่ยส่องแสงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นลักษณะของดวงจันทร์ ดวงจันทร์ก็จะมีลักษณะกลมๆเหมือนพระอาทิตย์นะคะ เหมือนดวงอาทิตย์นะคะ แต่ว่าดวงจันทร์เนี่ยจะเล็กกว่าดวงอาทิตย์ และขึ้นในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ เมื่อพระอาทิตย์ตกลงไปนะคะ ดวงจันทร์ก็จะขึ้นมาพร้อมกับดวงดาวเล็กๆในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ กลางเมื่อดวงจันทร์ขึ้นนะคะ ความแตกต่างระหว่างกลางวันกลางคืนเนี่ย เมื่อดวงจันทร์ขึ้นแล้ว อากาศก็จะเริ่มเย็นนะคะ แล้วก็ในเวลากลางคืนเนี่ยจะมีความมืดนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่เด็กๆนอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะ เมื่อพระจันทร์นะคะ เด็กๆหลับในช่วงที่พระจันทร์ขึ้นเนี่ย เวลาเด็กๆตื่นมานะคะ นั่นก็คือเวลากลางวันใช่ไหมคะ พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาเนี่ย เด็กๆก็จะได้ทำกิจวัตรประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือ การรับประทานอาหาร การไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็การมาโรงเรียนนั่นเองค่ะ เวลาที่เด็กๆเนี่ยมาโรงเรียนนะคะ เราจะเรียนกันตั้งแต่ แปดโมงจนถึงบ่ายสามโมงนะคะ ผู้ปกครองก็จะมารับเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆกลับไปนะคะ เวลาผ่านไป สามสี่ ชั่วโมง เด็กๆก็จะพบในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ เวลากลางคืนนะคะ เด็กๆก็จะนอนหลับพักผ่อนค่ะ อยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะ เวลากลางคืนที่เด็กๆหลับเนี่ย ก็จะมีสัตว์บางจำพวกนะคะ ออกมาหาอาหารกินค่ะ สัตว์นั้นนะคะก็คือค้างคาวนั่นเองค่ะ ค้างคาวจะหากินในเวลากลางคืนนะคะ เพราะค้างคาวเนี่ยไม่ชอบแสงแดดนะคะ นอกจากค้างคาวแล้วก็ยังมีกระต่ายด้วยค่ะ กระต่ายป่านั่นเองนะคะ สัตว์เหล่านี้นะคะจะหากินในเวลากลางคืน เพราะเขาคิดว่าเขาจะปลอดภัยจากคนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะลากันไปคุณครูทรายนะคะ มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะฝากให้กับเด็กๆนะคะ ไม่ประมาทกราดอย่าตกนะคะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดนะคะ และพื้นที่เสี่ยง สำหรับวันนี้ครูทรายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ